สวัสดีครับร้าน Smile IT Service ครับวันนี้ผมช่างเอ็กซ์ครับก็มาเปลี่ยน ขอบยางครับผม MacBook Pro Retina นะครับผม A1398 นะครับวันนี้ก็มาในการคือขอบยางเปื่อยหมดเลยครับผมนี่ก็หลังจากการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ใหม่ขึ้นเยอะครับนี่ขอบยางเปื่อยจะเป็นแบบนี้นะครับผมจะแตกๆลุยๆครับ เอามือจับนิดหน่อยก็คือขาดแล้วครับ นี่ครับหลังจากเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็สามารถ ใช้งานได้เลยครับผมขอบยาง ครับผม ลูกค้าท่านใดถ้ามีใช้รุ่นนี้อยู่ก็ขอบยางมีปัญหาก็สามารถมาให้ทางร้าน เปลี่ยนขอบยางใหม่ได้นะครับผม มีทั้งหมด7สาขาครับผมมี สาขาเดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์บางกะปิ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวนะครับผมแล้วก็ Mega Bangna สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศครับไอฟิลบางนา แล้วก็สาขาวัชรพลนะครับผมสาขาใหม่ ลูกค้าท่านใดสะดวกก็สามารถแวะใช้บริการได้ทุกสาขาครับ สำหรับผมวันนี้ช่างเอ็กซ์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ